เอาใจคนชอบถ่ายรูปและสายคาเฟ่แบบจัดเต็ม คลิปนี้แม่ติ๋มขอฉายเดี่ยวมารีวิวคาเฟ่น่ารักสวยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ Kyoto Shi Cafe จังหวัดราชบุรีค่ะ คลิปนี้แม่ติ๋มขอฉายเดี่ยวมารีวิวคาเฟ่น่ารักสวยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ที่ Kyoto Shi Cafe ที่นี่เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นบรรยากาศดี แถมยังมีวิวภูเขาอยู่ทางด้านหลังคาเฟ่อีกด้วยค่ะ ด้านนอกมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เช่นทางม้าลาย ป้ายรถเมล์ สัญญาณไฟจราจร และโซนที่นั่งริมสระน้ำสีเขียว เอาใจคนชอบถ่ายรูปและสายคาเฟ่แบบจัดเต็ม ภายในร้านจัดโซนที่นั่งไว้หลายแบบ ทั้งโต๊ะนั่งพื้นสไตล์ญี่ปุ่น โต๊ะเล็ก และโต๊ะบาร์นั่ง ทางร้านยังมีเมนูเครื่องดื่ม ขนม อาหาร และของกินเล่นให้เลือก เรียกได้ว่ามาทีเดียวอิ่มครบแน่นอน เมนูแนะนำของที่ร้านก็คือ โดนัทโฮมเมดทำสดใหม่ทุกวัน มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ แป้งนุ่มหอมอร่อย หรือจะเป็นไอศกรีมซอฟต์เสิร์ฟสุดละมุน หลากหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสนมฮอกไกโด ช็อกโกแลต มัทฉะ หรือทูโทน นอกจากของหวานที่นี่ยังมีเมนูข้าว แกงกะหรี่ ข้าวหน้าหมูทอด รวมไปถึงของกินเล่นต่างๆ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี คาเฟ่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ Kyoto Shi Cafe ตอนนี้มีทั้งหมด 15 สาขาด้วยกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีที่ไหนบ้าง สามารถเข้าไปดูได้ในเพจเกียวโตกรุ๊ป ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ลองแวะเวียนไปเช็คอินถ่ายรูปเล่นกันได้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คลิปหน้าตินตั้นสองพี่น้องจะพาไปเที่ยว ไปกิน ไปเล่นที่ไหน ห้ามพลาดนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
You're so strong, girl. I can feel you slipping away.